ขอเฮ้ยเฮ้ยกำลังกลัวมากเลยเฮ้ย
น้องฟาเรียหายตัวไป
น้องฟาเดียหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ต้องทำน้ำดูอ้อ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านครับ ช่อง
ป๊าบอกว่าป๊าป๊าได้ยินเสียงอะไรแว๊บแว๊บใช่ไหมคะป๊าป๊า
ผมดู ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่นะครับผมไม่รู้เสียงอะไรนี่กำลังเข้ามาดูอยู่ครับ เดี๋ยวดูอยู่นิ่งๆครับเฮ้ยมันด่าแล้วมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยครับ มันคืออะไรอะครับ คืออะไรอะ คืออะไรครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอะครับทุกคนเฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้นะครับทุกคนพอดีผม เปิดมาแล้วเห็นอะไรแวบๆอยู่เนี่ยเห็นครับเห็นไหมครับได้ยินเสียงแล้วด้วยครับ เฮ้ย ดูหน้าก็ไม่ชัดครับมืดขอเฮ้ยเฮ้ยกำลังกลัวมากเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วครับคืออะไรครับผมมองไม่ชัดเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยทำไมมันนั่งเป็นอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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 
ทุกคนค่ะรู้ไหมคะตอนนี้คือวันนี้นะวันเป็นวันศุกร์เนาะคือแบบปกติหนูก็จะกลัวหน่อยนิดหน่อยแล้ววันนี้ น้องฟาเรียหายตัวไป แล้วหนูไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนแต่หนูเห็น ใครก็ไม่รู้นอนอยู่ตรงนั้นคล้ายกับน้องฟาเรียมากตรงนั้นแบบโหน่ากลัวมาก
น่าดังมากเลย
หนูกลัวค่ะ
โอ้ยตอนนี้นะครับหลับอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าน้องฟาเดียหรือเปล่า แต่ว่าก็กำลังลุ้นอยู่เฮ้ยลืมตาแล้วลืมตาแล้วน้องฟาเดียหรือเปล่านี้ เฮ้ยไม่ใช่น้องฟาเดีย เฮ้ย สงสัยคงจะเป็นผีดนตรีไทยแน่นอนเลย ทำยังไงดีอะจะช่วยน้องฟาเดียได้โอ้ย ใครก็ได้เนี่ย ทำยังไงดีอะพี่ฟีนเราจะทำยังไงดี
นึกออกแล้ว
พี่ฟีนจะทำยังไงครับตอนนี้น้องฟาเดียเนี่ยโอ้โหกลายเป็นผีดนตรีไทยไปแล้วดูหน้า
เดี๋ยวนี้ต้องทำน้ำดูอ้อเอ๊ะว่าจะทำยังไงนะ รู้แล้วทำดีกว่าเราเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอชิมเลยดีกว่า
พี่ฟีนว่าคาถาลงไปได้ยังอะ
ยัง
ว่าคาถาก่อนเลยน้องเป็นอะไรไม่รู้
ได้
เดี๋ยวเราจะได้ไปช่วยน้อง คาถาเสร็จแล้วครับเรามาดูน้องฟาเดียดีกว่าครับ พี่ ฟีนเร็วหน่อยพี่ฟีนเร็วหน่อยเร็วหน่อย
พูดอยู่นะ
ให้น้องกินน้ำหน่อยให้น้องกินน้ำหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆ นิ่งๆเร็วเร็ว
น้ำแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยน้องฟาเรีย
เฮ้ยฟาเรีย
สลบไปแล้วสลบไปแล้ว
ป้ากไม่แน่ใจว่ากระถาจะได้ผลไหมอ่ะเพราะว่ากะเพิ่งฝึกเองอ่ะคาถานั้นอ่ะ
แต่ว่า ตอนนี้น้องฟาเรียหลับแล้วไปนะครับสลบไปแล้วเมื่อกี้ก็พอกินน้ำเป็นกินน้ำคาถาเข้าไปอะครับโอ้ยเราต้องมารอ
สงสารน้องฟาเรียมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราต้องรอให้น้องฟาเรียตื่นหรือยังนี่เราต้องปลุกน้องฟาเรียดูดีกว่าว่าน้องฟาเรียกลับมาเป็นน้องฟาเรียหรือยังเนาะ
ใช่ เดี๋ยวหนูปลุกเอง
อ้าวการลงพี่ลงปลุกดูเลยกับพี่
นะหนูต้องไปหาตัวช่วยนี่ตุ๊กตาตัวโปรดของน้อง
ฟีนลงปลุกน้องดู อ๋อตุ๊กตาตัวบทของน้องเอาให้น้องดู โอ้ย น้องฟาเรียเป็นไงบ้างไม่รู้ป๊าป๊า
เฮ้ยน้องฟาเรียกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเย้
เฮ้ยน้องฟาเรียตื่นแล้ว น้องฟาเรียหรือเปล่านี่น้องฟาเรียหรือเปล่าต้องถามดูก่อนเฮ้ยถ้ากัดหูตุ๊กตาแสดงว่าเป็นน้องฟาเรียแล้วเย้ เก่งจังเลยพี่ฟีนว่าคาถาให้น้องฟาเรียอุ้ยดีใจกอดป๊าป๊าไปกอดก้าบ้างไปดูกอดก้าบ้างดูกอดก้าบ้างดูอุ้ยกอดก้าด้วยกอดก้าด้วยจุ๊บกันด้วยจุ๊บกันด้วยจุ๊บกันด้วยอุ้ย น้องจุ๊บก้าก่อนน้องจุ๊บก้าก่อนน้องจุ๊บก้าก่อนก้าให้น้องจุ๊บก้าก่อนเร็ว <laughs> นี่นะครับ
เร็ว
ดีใจมากเลยน้องฟาเรีย
นี่เร็ว
น้องฟาเรีย น้องฟาเรียกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะ อุ้ยก่อน
ก็เมื่อกี้เป็นแค่นิทานสั้นนะครับผีเนี่ยไม่มีจริงในโลกนี้เลย
ค่ะพอดีน้องฟาเรียไปแต่งหน้ามาเป็นผีนะครับเราต้องดูหน้าน้องฟาเรียนี่แต่งเองนะครับน้องฟาเรียขอดูมือหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เราเอาชีกะมาแอบเล่นปุ๊บแล้วก็ทาก่อนแล้วก็ทานี่
<laughs> แล้วตอนนี้น้องฟาเรียคิดว่าจะล้างออกไหมลูก
เมื่อ กี้ก่อนหน้านี้ค่ะน้องฟาเรียมาเปื้อนที่ชุดหนูโอ้โห
<laughs> คือจริงๆเรา
แล้วชุดหนูสีขาวด้วยนะทุกคน
อ๋อใช่ค่ะ ก็น้องฟาเรียก็ bye bye ไปก่อนแต่น้องฟาเรีย ขาบอกเพื่อนๆด้วยนะบอกไม่ทำแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะสกปรกเนาะโอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อนค่ะ
บ๊ายบายเลย
ค่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนคลิปนี้
เลย
ค่ะ bye bye ค่ะ
มาเลยนะเลย